สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่องทิปมันนี่ด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะทิปจะมาแนะนำวิธีในการสมัครโปรเน็ต Ais วัน ทู Call ที่มีความเร็วเน็ตอยู่ที่ สี่ เมกนะคะ และก็เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ และก็โปรเน็ตเร็ว สี่ เมกนี้นะคะ จะมีทั้งหมด หก โปรด้วยกัน เราไปดูเงื่อนไขในการสมัครทุกโปรกันเลยค่ะ ซิมที่สามารถสมัครทั้ง หก โปรได้นะคะ สมัครได้ทั้งซิมเก่าและก็ซิมใหม่ที่เป็นระบบเติมเงิน ส่วนซิมที่เป็นระบบรายเดือนจะไม่สามารถสมัครได้นะคะ ต่อมารายละเอียดของทุกโปรนะคะ เริ่มจากโปรเน็ตที่หนึ่งนะคะ เป็นเน็ตเร็ว สี่ เมก ราคา สามสิบสอง บาทต่อ หนึ่ง วัน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน หนึ่ง วันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อครั้งต่อ หนึ่ง วัน และก็โปรนี้นะคะ เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งสี่เก้าดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่สองนะคะ เป็นเน็ตเร็ว สี่ เมก ราคา สองร้อยยี่สิบ บาทต่อ เจ็ด วัน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน เจ็ด วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้า บาท สี่ สตางค์ต่อครั้งต่อ หนึ่ง สัปดาห์ รายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหนึ่งห้าสี่ดอกจันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกสี่เหลี่ยมโทรออกนะคะต่อมาเป็นโปรเน็ตที่สามนะคะ เป็นเน็ตเร็ว สี่ เมก ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทต่อ สามสิบ วัน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน สามสิบ วันหรือ หนึ่ง เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบห้า บาท ห้า สตางค์ต่อครั้งต่อ สามสิบ วันรายละเอียดต่อมานะคะ โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ด หนึ่งห้าห้า ดอกจันหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะต่อมาเป็นโปรเน็ตที่สี่นะคะ เป็นเน็ตเร็ว สี่ เมก ราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทต่อ สาม เดือน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน เก้าสิบ วันหรือ สาม เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า บาทต่อครั้งต่อ สาม เดือนและก็โปรนี้นะคะเป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ สมัครกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดสามเก้าแปดดอกจันศูนย์ศูนย์สามสี่ห้าศูนย์สี่เหลี่ยมโทรออกนะคะต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ห้านะคะ เป็นเน็ตเร็ว สี่ เมก ราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อ หก เดือน เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือ หก เดือน รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทต่อครั้งต่อ หก เดือน รายละเอียดต่อมานะคะโปรนี้เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ ให้เราเข้าไปสมัครได้ที่แอป My เอ ไอ เอส และขั้นตอนในการสมัครนะคะมีดังนี้เลย ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปที่แอป My เอ ไอ เอส ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เราเลือกแพ็กเกจ ขั้นตอนที่สามนะคะ ให้เราเลือกแพ็คเสริมเน็ต ขั้นตอนที่สี่นะคะ ให้เราเลือกเน็ตไม่อั้น ต่อมาขั้นตอนที่ห้านะคะ ให้เราดูตรงช่องเน็ต สี่ เมก จากนั้นนะคะ ก็ให้เราเลือกราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เน็ต สี่ เมก หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน และก็ให้เราเลือกซื้อนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่หกนะคะ หน้าจอนะคะก็จะขึ้นว่าเหมาเหมา หนึ่งพันสี่ร้อย บาท เน็ตไม่จำกัด สี่ เมก นาน หก เดือน ต่อมาก็ให้เราดูที่เบอร์โทร สิบ หลักของเรานะคะ ว่าตรงกับเบอร์โทรที่เราจะสมัครไหม ถ้าตรงนะคะก็เลือกยืนยันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ ต่อมาทาง เอ ไอ เอส ก็จะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส ว่าการสมัครโปรเน็ตสำเร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้งานเน็ตได้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส แล้วนะคะ ต่อมาเป็นโปรเน็ตที่ หก นะคะ เป็นเน็ตเร็ว สี่ เมก ราคา สองพันห้าร้อย บาทต่อ หนึ่ง ปี เราจะได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สี่ เมกต่อวินาที เล่นเน็ตได้ไม่อั้น ไม่ลดสปีด ไม่จำกัดปริมาณ รายละเอียดต่อมานะคะ ระยะเวลาในการใช้งาน สามร้อยหกสิบ วันหรือ หนึ่ง ปี รายละเอียดต่อมานะคะ ราคารวมภาษีจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทต่อครั้งต่อ หนึ่ง ปี และก็โปรนี้นะคะ เป็นการสมัครรายครั้งต่อครั้งไม่ต่ออายุอัตโนมัติ ต่อมาวิธีในการสมัครนะคะ ให้เราเข้าไปสมัครได้ที่แอป My เอ ไอ เอส และก็มีขั้นตอนในการสมัครดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้เราเข้าไปที่แอป My เอ ไอ เอส จากนั้นเข้าไปล็อกอินใช้งานแอปให้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เราเลือกแพ็กเกจ ต่อมาขั้นตอนที่สามนะคะ ให้เราเลือกแพ็คเสริมเน็ต ต่อมาขั้นตอนที่สี่นะคะ ให้เราเลือกเน็ตไม่อั้น ต่อมานะคะ ขั้นตอนที่ห้านะคะ ให้เราดูตรงช่องเน็ต สี่ เมก ราคา สองพันห้าร้อย บาท ให้เราเลือก สองพันห้าร้อย บาท เน็ต สี่ เมก สามร้อยหกสิบ วัน และก็เลือกคำว่าซื้อ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ขั้นตอนที่หกนะคะ หน้าจอก็จะขึ้นคำว่าเหมาเหมา สองพันห้าร้อย บาท เน็ตไม่จำกัด สี่ เมก นาน สิบสอง เดือน ต่อมานะคะ ก็ให้เราดูเบอร์โทรนะคะ ว่าตรงกับเบอร์ที่เราต้องการสมัครไหม ถ้าตรงนะคะ ก็ให้เราเลือกยืนยันได้เลยค่ะ ต่อมาขั้นตอนที่เจ็ดนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ทาง เอ ไอ เอส นะคะ ก็จะส่งข้อความ เอส เอ็ม เอส มาให้เรานะคะ เพื่อยืนยันการสมัครสำเร็จ และหลังจากที่เราได้รับข้อความ เอส เอ็ม เอส ยืนยันการสมัครสำเร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถใช้งานเน็ต สี่ เมกได้เลยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ